สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิศวกรวินพิรัตน์พลธีรเสถียรในช่วงช่างแนะ มีคำถามจากแฟนเพจทางบ้านนะครับ ถามมาว่าจะกั้นห้องทำผนังเบาสำหรับห้องนอน ไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกใช้เป็นแผ่นยิปซัมบอร์ดดีหรือแผ่นซีเมนต์บอร์ดดี จากที่อ่านคอมเมนต์ feedback ของเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ จะเห็นว่าหลายๆคนจะมีความเห็นทั้งเหมือนกันและต่างกันขึ้นกับประสบการณ์และฟังก์ชันการใช้งานที่แต่ละคนเคยใช้มานะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาบอกว่าจริงๆแล้วมีวัสดุตัวอื่นนะครับที่เป็นที่นิยมเหมือนกันก็คือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าแผ่นสมาร์ทบอร์ด วันนี้ผมเลยทำเป็นคลิปสรุปนะครับถึงคุณสมบัติของวัสดุแต่ละตัวทั้ง สาม แบบเลย รวมถึงข้อดีข้อเสียเพื่อที่จะนำไปใช้ในการกั้นผนังเบาได้อย่างถูกต้องตรงตามความต้องการ มาเริ่มที่วัสดุตัวแรกกันนะครับ ก็คือเป็นแผ่นยิปซัมหรือยิปซัมบอร์ดทำมาจากแร่ยิปซัมอัดแน่น แล้วก็ปิดทับผิวนอกด้วยกระดาษนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรง ลักษณะของตัวแผ่นยิปซัมก็จะไม่ลามไฟแล้วก็ไม่เป็นสารพิษนะครับสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปแผ่นยิปซัมจะใช้กับงานพวกฝ้าเพดานหรือการกั้นผนังเบาสำหรับพื้นที่ห้องภายในบ้านภายในอาคารที่ไม่โดนความชื้นหรือสัมผัสกับน้ำสำหรับบริเวณที่มีโอกาสสัมผัสกับน้ำหรือความชื้นเช่นฝ้าชายคาหรือฝ้าเพดานห้องน้ำแนะนำเป็นรุ่นที่สามารถทนความชื้นได้ หากต้องการทำฝ้าเพดานหรือผนังเบาสำหรับห้องเก็บเสียง แนะนำให้เลือกยิปซัมรุ่นที่สามารถดูดซับเสียงได้ ส่วนขนาดของแผ่นยิปซัมนะครับก็จะมีขนาดใกล้เคียงกับแผ่นไม้อัดทั่วๆไปครับคือขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบโดยที่จะมีความหนาให้เลือกอยู่ประมาณ สาม ขนาดนะครับก็คือ เก้า มิล สิบสอง มิล และ สิบห้า มิล ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันการใช้งานนะครับคือกรณีที่เป็นฝ้าเพดานก็จะเป็นตัวบาง ส่วนถ้าเป็นผนังก็จะมีความหนาขึ้นมาครับ สำหรับข้อดีของแผ่นยิปซัมนะครับมีมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักที่เบา ช่างติดตั้งง่ายแล้วก็ไว การเก็บฉาบเรียบเนียนสวย แล้วก็เหมาะกับงานภายในโดยเฉพาะนะครับ ส่วนเรื่องของการตัดเจาะรูเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายเพื่อที่จะร้อยสายไฟนะครับแล้วก็มีการเก็บงานที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานทาสีพ่นสี หรือการติดวอลเปเปอร์เนี่ยทำเสร็จแล้วก็จะเรียบเนียนสวยเหมือนกับบ้านก่ออิฐฉาบปูนทั่วๆไปเลยนะครับนอกเหนือจากนี้ค่าแรงช่างกับของเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับข้อควรระวังของแผ่นยิปซัมนะครับก็อย่างที่บอกคือแผ่นยิปซัมถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปเนี่ยจะกลัวน้ำนะครับไม่สามารถสัมผัสน้ำหรือความชื้นได้เป็นระยะเวลานานๆครับเพราะจะมีอาการพวกบวมยุ่ยเปื่อยได้ ก็แนะนำให้เลือกเป็นรุ่นที่ทนน้ำนะครับ อันนี้สำคัญมาก นอกเหนือจากนี้เองใครที่นำกระเบื้องนะครับไปกรุทับบนยิปซัมอันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการติดยิปซัมเนี่ยด้วยปูนกาวซีเมนต์จะเป็นการติดตั้งระบบเปียกก็จะไม่เหมาะสมกับการใช้งานกับพวกยิปซัมและยังมีข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของปลวกครับที่สามารถกินแผ่นยิปซัมได้ และในส่วนของความแข็งแรงของตัวแผ่นยิปซัมเองเมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่น ซีเมนต์บอร์ดหรือไฟเบอร์ซีเมนต์เองนะครับก็จะมีความแข็งแรงน้อยกว่ามีความเปราะแตกได้ง่ายกว่าครับเมื่อเทียบกับความหนาเดียวกัน สำหรับวัสดุตัวที่สองนะครับก็จะเป็นแผ่นไม้อัดซีเมนต์บอร์ดหรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าวีว่าบอร์ดตัวแผ่นวีว่าบอร์ดนะครับก็จะผลิตจากขี้เลื่อยนะครับไม้ขี้เลื่อยเนี่ยมาผสมกับปูนซีเมนต์แล้วก็ทำการอบเพื่อไล่ความชื้นนะครับแผ่นที่ได้จะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีผิวหน้าที่เรียบเนียนสวยเหมือนผิวปูนเลยแต่ว่าเวลามองจากหน้าตัดของแผ่นเองก็จะเห็นเป็นคล้ายๆกับเศษขี้เลื่อยอยู่ในตัวเนื้อปูนสำหรับข้อควรระวังในการใช้แผ่น ซีเมนต์บอร์ดหรือวีว่าบอร์ดนะครับคือเรื่องของการยืดหดบิดตัวได้ครับของ ตัวไม้เองเมื่อมีอุณหภูมิหรือสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปและนอกเหนือจากนี้นะครับเรื่องของน้ำหนักก็จะมีผลครับคือแผ่นยิ่งหนาจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากเลยนะครับและสำหรับใครที่นำไปใช้ติดตั้งเป็นพวกผนังกั้นตามบริเวณที่ใกล้พื้นดินจะมีความชื้นมากๆเนี่ยจะต้องทำการทาน้ำยาเคลือบกันความชื้นก่อนนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สีมันลอกล่อนในอนาคตครับสำหรับเรื่องของตัวขนาดเองนะครับแผ่นซีเมนต์บอร์ดหรือวีว่าบอร์ดก็จะมาเป็นแผ่นมาตรฐานคล้ายกับแผ่นไม้อัดก็คือขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบสำหรับความหนาเนี่ยก็จะอยู่ให้เลือกได้ตั้งแต่แปดมิลจนถึงยี่สิบสี่มิลเลยสำหรับวัสดุตัวที่สามครับก็เป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดหรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าสมาร์ทบอร์ดจะทำมาจากวัสดุที่เป็นปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ผสมกับเยื่อเซลลูโลสครับที่ทำมาจากต้นไม้มีคุณสมบัติก็คือจะทำให้มีความเหนียวยืดหยุ่นตัวดีแล้วก็เรื่องของการทนแดดทนชื้นไม่ส่งผ่านความร้อนนะครับความสามารถไม่ลามไฟไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหินที่เป็นสารก่อมะเร็งเหมาะกับงานทั้งภายในและภายนอกอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นงานฝ้าเพดานงานผนังและงานพื้นสำหรับการใช้งานของแผ่นสมาร์ทบอร์ดเขาจะมีขนาดมาตรฐานครับคือเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบเท่ากับไม้อัดนะครับส่วนความหนาก็จะเริ่มตั้งแต่แปดมิลจนถึงยี่สิบสี่มิลลักษณะของการใช้งานที่มีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นลูกเล่นนะครับให้เราเลือกใช้เช่นพื้นก็ใช้ความหนาหนึ่งนะครับแล้วก็ลักษณะของหน้ากว้างของไม้พื้นเนี่ยทำออกมาเลียนแบบไม้พื้นเลยมีความหนาให้ความหน้ากว้างให้เลือกนะครับแล้วก็จะมีอย่างกรณีที่ทำเป็นพวกไม้ระแนงก็จะทำออกมาเป็นทรงยาวนะครับส่วนถ้าเป็นฝ้าเพดานฝ้าชายคาก็จะทำรุ่นออกมาให้มีพวกรูระบายอากาศด้วยเป็นต้นครับข้อดีของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะครับหรือสมาร์ทบอร์ดก็คือเรื่องของความสามารถในการดัดโค้งงอได้แล้วก็มีเรื่องของการทนแดดทนฝนปลวกก็ไม่กินนะครับผิวสัมผัสของไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นผิวเรียบสำหรับไว้ทาสีก็ได้หรือจะเป็นโชว์เป็นผนังปูนเปลือยก็ได้นะครับสวยงามอีกด้านหนึ่งก็จะมีความหยาบมากสำหรับใช้ในการกรุผนังนะครับเพื่อที่จะปูกระเบื้องทับผิวหน้าก็ได้เช่นกันครับสำหรับข้อควรระวังนะครับในการที่จะใช้งานแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดหรือสมาร์ทบอร์ดนะครับคือเรื่องของการยืดหดบิดตัวได้ซึ่งจะมากน้อยขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานและเรื่องของการตัดเจาะกรีดรูนะครับเพื่อที่จะร้อยท่อเดินสายไฟแล้วก็เก็บงานเนี่ยจะทำได้เรียบเนียนเมื่อเทียบกับ แผ่นยิปซัมบอร์ดเนี่ยจะเรียบเนียนได้น้อยมากกว่านะครับแล้วก็ทำงานเก็บงานได้ยากมากกว่าด้วยส่วนเรื่องของความชื้นก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับกรณีที่เราทำการทาสีบนผนังที่เป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับถ้ามีความชื้นเนี่ยจะต้องทำการทาน้ำยารองพื้นนะครับเคลือบไว้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องของกันความชื้นก่อนที่จะทาสีจริงได้เพื่อป้องกันสีหลุดล่อนในอนาคตครับเราได้ฟังคุณสมบัติของวัสดุทั้งสามประเภทไปแล้วนะครับทีนี้ใครที่ต้องการนำไปใช้ในการที่จะกั้นผนังเบาง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกห้องนอนหรือพวกผนังออฟฟิศง่ายๆที่ไม่ได้สัมผัสกับความชื้นโดยตรงนะครับก็จะแนะนำเป็นการใช้พวกแผ่นยิปซัมบอร์ดก็น่าจะเพียงพอครับสำหรับใครที่ต้องการไปกั้นสำหรับพวกห้องครัวส่วนต่อเติมนะครับที่สัมผัสกับลมฝนโดยตรงเนี่ยก็จะแนะนำเป็นพวกไฟเบอร์ซีเมนต์หรือ ซีเมนต์บอร์ดก็ได้ครับแต่จะมีข้อที่แนะนำเพิ่มเติมคือถ้าต้องการรับน้ำหนักมากๆเนี่ยซีเมนต์บอร์ดจะเหมาะสมมากกว่าครับและสำหรับใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเล็ดลอดนะครับก็จะแนะนำให้ใช้เป็นพวกวัสดุกันเสียงสามารถบุทับเข้าไปในโครงของผนังเบาได้ก็จะกันเสียงได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ผมอยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับให้เลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับหน้างานครับอย่าไปมองแต่ว่ามันราคาถูกหรือว่าประหยัดณวันนี้เพราะว่าถ้าอนาคตใช้แล้วมีปัญหาราคาค่าก่อสร้างในการที่จะต้องทำการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยอาจจะมีราคาที่สูงกว่าราคาที่เราเซฟได้ในวันนี้อีกด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันวันนี้ครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมวิศวกรวินพิรัตน์พลธีรเสถียรขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ